สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับเจส SANGKAYHA นะครับ ก็วันนี้จะมีของที่จะเอามาใส่ในตัว R7 ของผมนะครับ ก็คือมีปั๊ม Brembo นะครับ เป็น RCS ปั๊มอิตาลีนะครับ นี่แล้วก็มาเป็นเอ่อ kohken เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า สองตัวนี้มันเป็นยังไงมันดียังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วก็ของ สองชิ้นนี้ก็มาอยู่กันตรงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีเป็น Brembo นะครับ แล้วก็เป็นก้าน kohken นะครับ เป็นก้านครัชนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัว Brembo ก่อนดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวมา unbox กันเลย Brembo ก็คือผมได้มาในราคาประมาณพันเอ้ยหมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นห้าร้อยนะครับ ก็จะเป็นไม่ใช่ตัว RCS ที่เป็นตัวใหม่นะ นี่เปิดกล่องออกมา ก็จะเป็นตัวปั๊ม ยังสวยอะ่ะ นี่ของแท้เบอร์สิบเก้า ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ก็แนะนำว่าเป็นเบอร์สิบเก้าดีกว่านะครับ เพราะว่ามีปั๊มล่างเป็นสองตัวปั๊มดิสคู่ สิบเก้าจะดีที่สุดนะครับ นี่ให้ดูตัวเรือนก่อน ให้ดูตัวงาน อันนี้ประกับหลัง แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ไว้เช็คนะครับว่าของแท้หรือเปล่า แต่อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ นี่เพิ่งได้มาเลยวันนี้ ตัวหมุดอะไรก็คือเป็นหมุดเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเลย นี่ก็เป็นตัวปรับเรโช ชดเชยว่าเราจะให้มันเป็นเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่นะครับ เอาไว้ชดเชยลูกสูบ นี่อันนี้ตัวเป็นตัวเอ่อไล่ลม แกะลองแกะดู ตัวไล่ลม แกะยากนะ แน่น อืมไม่แกะดีกว่า แกะยากแน่น นี่ก็จะเป็นตัวกระปุก ใส่กระปุกน้ำมันเบรก ซึ่งเขามีมาให้นะ พื้นฐานจะเป็นกระปุกสีขาว เดี๋ยวผมจะต้องไปหากระปุกสีชามาใส่ นี่กระปุกมีมาให้เลยนะครับ นี่ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ ถามว่าปั๊มเดิมของ อาร์ เจ็ด ดีไหม ปั๊มเดิมของ อาร์ เจ็ด ก็ดีนะ แต่ผมอยากได้ที่มันเป็นตัวสีสีดำอ่ะ ก้านสีดำ เพราะ อาร์ เจ็ด อ่ะมันจะเป็นก้านสีสีเงินนะ มันรู้สึกแบบว่ามันดูไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากได้ที่มันเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้อิตาลี แล้วก็มีลายขาวๆหน่อยนะครับ เพื่อให้มันดูสปอร์ตขึ้นมานิดนึง อันนี้หลักๆ เดี๋ยวผมก็คงจะแต่งอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นหมุดไทเทเนียม ก้านพับ แล้วก็เป็นตัวที่ปรับเม็ดปรับ อาจจะเป็นไทเทเนียมเหมือนกัน แล้วก็ตัวหมุดนะครับ คือง่ายๆเป็นยกเซตเลย แต่ตัวอันนี้คืออยากจะให้มันเดิมก่อน ตัวไม่อยากไม่อยากแบบยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ตัวไอ้นี่ไล่ลมนี่หลักๆก็ประมาณนี้ ยังสวย อันนี้หมื่นหมื่นห้าร้อยถ้าผมจำไม่ผิดผมได้มานะครับ นี่ยังสวย ตัวนี้ก็ให้ทุกคนดู สวยอยู่นะ ตัวชิ้นงานก็จะเป็นตัวชิ้นงานเป็นอลูมิเนียมหล่อนะ เป็น monoblock อ่าหล่อขึ้นรูป ไม่ได้เป็น ซี เอ็น ซี นะทุกคน เป็น monoblock นี่ ตัวปรับอะไรก็ปรับใช้งานได้ ว่าจะเป็นตัวให้ตัวก้านมันชิดเข้ามาหาเราหรือห่างออกไปนะไว้ชดเชยผ้าเบรกอ่านี่ยังสวยเลยไม่โฟกัส สิบเก้า เบอร์ สิบเก้า สำหรับ Big Bike ถ้าเป็นพวก Giorno เบอร์ สิบหก อะไรอย่างงี้ก็พอนะครับ เพราะว่ามันเป็น pot เล็กอ่ายังสวย เดี๋ยวจะไปอยู่ใน อาร์ เจ็ด เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อ่าผ่านไป แล้วก็สิ่งที่แถมมา อ่านี่ก็คือตัวกระปุกน้ำมันเบรกเป็นสีขาวนะ ไม่ใช่สีชา คือผมอยากได้สีชามากเลย แต่มันเป็นพื้นฐานมันมันมาเป็นสีขาวก่อน สีชาไม่มีหมด เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มเอา ก็ใช้ได้แหละ เหมือนกันแหละ แต่แค่มันความสวยสีชามันจะสวยกว่า นี่ฝาก็ฝาแท้ เปิดลองเปิด อ่า มีตัวล็อก โอเค สวยเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยแหละ อย่างที่บอกมีกระปุกแถมมาให้ ที่สำคัญคือ stop ไฟ เอาไว้สำหรับ stop ไฟเบรก นี่มีสวิตช์ก็คือติดตั้งได้เลย ตรงรุ่นแถมมาให้นะครับ มีหัวก็จะเป็นหัวต่อประมาณนี้ อ่า สวยๆ ประกอบได้เลยไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเพิ่ม ที่สำคัญคือมีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีใบคู่มือการรับประกัน แน่นอนต้องมีใบคู่มือ แล้วก็มีแหวน เอ่อ แหวนทองแดงเอาไว้สำหรับใส่ตัว ตัวจุกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ หลักๆก็จะประมาณนี้ ก็ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรแถมมามากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเอาไว้ใส่กับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ในราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อ่า ซื้อผ่านแอป แอปส้ม สวยๆเลยของแท้ อันนี้ผมซื้อร้าน Liquid นะครับ Liquid Racing นี่หลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนที่มันอยู่ใน อาร์ เจ็ด นะ ตอนนี้ก็คือรอ รอสายบงสายเบรกอะไรให้มันครบก่อนนะครับ นี่เลยเป็นกล่องอย่างนี้เลย นี่หนึ่งหมื่นนี่ราคาเออหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ ของแท้แน่นอน แล้วก็ต่อไปนี่พระเอกของเรา ก้าน kohken ตัวนี้จะเป็นก้านคลัตช์นะทุกคน เป็นก้านคลัตช์ก็ได้ เป็นก้านเบรกก็ได้ อันนี้อ่า made in Japan ผมได้มาในราคา แปดพัน บาท อ่า เป็นก้านก้านยาวนะ ก้านคลัตช์ กล่องก็คือแบบดูเรียบๆ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่มีอะไร มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันดู ตัวนี้ก็จะไปอยู่ใน อาร์ เจ็ด เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ เปิดมาก็ยังไม่เจออะไร ก็จะเป็นแผ่นโฟมปิด อ่า เราก็จะดึงออก นี่เป็นตัวก้าน kohken เลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือปกตินะครับ ก็จะมีอะไร อ่า ตัวหางปลา หางปลาไว้ตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้ไม่รู้ตัวอะไร น่าจะเป็นอุด อุดตัวข้างล่างมั้ง เดี๋ยวผมลองเอาดูตัวจริงกัน อ่า นี่ตัวจริง ก็จะเข้าธีมกับตัวปั๊มอิตาลีเลยนะครับ นี่ตัว ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว ตัวประกับ ตัวเรือนประกับเนี่ยเป็นไทเทเนียม เอ้ยไม่ใช่ไทเทเนียม เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หรือเปล่า แต่งานก็คือเนียนมากทุกคน การลบขอบลบมุมอ่ะ อันนี้สวย ก้านก็จะเป็นก้านตัวนี้ก็จะเป็นก้าน ซี เอ็น ซี เม็ดปรับอะไรก็เม็ดปรับเดิมนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไร ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับระยะสายก็จะเป็น ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ นี่ดูไงให้ดูงาน ก้านก็จะเป็นก้านยาวเจาะรูนะครับ เสาะ เสาะรู อ่า สวยๆเลย นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้มันเป็นตัวสีดำอ่ะ ทั้งหมดทั้งคู่เลย มันจะดูสปอร์ตขึ้นนะครับ เดี๋ยวไว้ผมติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาประกอบให้ดูนะครับ นี่เป็นไง งานเนียนๆเลย แล้วก็มีสลัก ไม่ใช่สลักดิ สกรีน คำว่า kohken อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือ นี่เลย Made in Japan ที เอช Made in Japan ที เอช ที เอช นี่น่า น่าจะย่อมาจากไทย แต่ไม่รู้ว่ามาขายไทยหรือเปล่า ก็เลยสลัก ที เอช นะครับ อ่า แล้วก็มี stop ไฟเบรก ไม่ใช่ stop ไฟเบรก อ่า stop ไฟเบรกก็ได้ แล้วก็เป็นตัว ตัวเอาไว้กำคลัตช์สตาร์ทนะครับ สามารถใช้ได้สองแบบนะ นี่ ชอบตรงที่แบบว่ามันเป็นสวิตช์ที่แบบว่าเป็นลูกล้ออ่ะ เวลา เวลา เวลาปล่อย มันจะเป็นลูกล้อ โคตรชอบอ่ะ เขาออกแบบมาดีมาก แล้วก็มีหมุด อย่างที่บอกก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย ตัวกลมๆเนี่ย น่าจะเป็นตัวอุด ไอ้ตัวนี้ อ่า แล้วก็สามารถปรับระยะได้เหมือนตัวปั๊มเบรกเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ แปดพัน ถ้าจำไม่ผิด อ่าใช่ แปดพัน สวยมากอ่ะ อันนี้กัดฟันซื้อเนี่ย ไม่มีตังค์นะแต่ก็แต่ก็ต้องเพื่อความหล่อนะ มาม่ากินได้นะครับ แต่รถต้องหล่อ อ่า นี่เป็นไง อย่างสวย โคตรชอบอะ อันนี้หมุด หมุด หมุดก็จะมี อ่ะ กล้องขยับ หมุดก็จะมีสลักสกรีนเลเซอร์นะคำว่า kohken ไม่รู้เห็นป่ะ คืออย่างสวยอะ นี่ unbox มาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ มีสกรีนคำว่า K kohken ให้ดูงานให้ดูงาน เนียนจริง คือผมลอง คือกระชับมือมากอะ เขาลบคมมาดีมากเลย กระชับมือกว่าตัวเก่าอีก ผมว่ากระชับมือกว่าของเดิมอีก สวยสวย งานเนียนมาก นี่ก็ซื้อร้านลิขิตเหมือนกัน ร้านเดียว นี่ก็เป็น หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็คือในสองตัวเนี้ย ก็จะไปอยู่ใน อาร์ เซเว่น ของผม ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ สองตัวก็จะอยู่คู่กัน อ่า สี สีเหมือนกันเลย นี่อยู่คู่กันอย่างนี้ ซ้ายขวา เดี๋ยวช่วงติดตั้งอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าติดตั้งแล้วมันเป็นยังไง ติดตั้งยากไหม จะใช้ว่าตัวเนี้ยจะใช้กับสายเดิมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองดู อ่า นี่ เดี๋ยวจะลองถ่ายตอนติดตั้งให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิว unbox ให้ดูก่อนนะครับ ว่าของมันเป็นยังไง มันสวยแค่ไหนนะครับ หมดนี่ก็ ก็เงินเดือนผม <laughs> โอเค ไว้โอกาสหน้าจะติดตั้งให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ